ใครสายก๋วยเตี๋ยวไก่ เชิญทางนี้เลยค่ะ ร้านนี้เป็นร้านลับๆอยู่ตรงปั๊มปตท.เส้นเอกมัยรามอินทราชื่อร้านลุงเสถียรธรรมดา 45 พิเศษ 55 ร้านนี้มีทั้งพริกแห้งและพริกเปียกให้เลือกตามใจชอบเลย อร่อยบอกต่อ ยีไม่เก็บไว้กินคนเดียวหรอก พูดง่ายๆคือ ยีไม่ยอมอ้วนไปคนเดียวหรอกค่ะ ถ้าจะอ้วนก็อ้วนไปพร้อมๆกันไปเลย ดูยีนกินไปเพลินๆก่อนละกันนะ ใครว่างหรือผ่านมาแถวนี้ลองแวะมากินดูนะคะ อร่อยจริง อร่อยจัง อร่อยชัวร์ ยิ่งขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ ว่ายินจะพาไปกินอะไรกันบ้าง ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ